สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคน จับมือลูกจูงมือหลาน ประสานมือแฟน สองมือล้วงกระเป๋า สองเท้าก้าวเข้ามา มือนี้สิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมาชมมาเบิงซุปเปอร์สตาร์คนดังนะครับเด้อซุปเปอร์สตาร์คนดัง ตอนนี้กำลังดังไฟทวนๆเลยนะครับซุปเปอร์สตาร์คนดังครับ ซุปเปอร์สตาร์คนดังกำลังดังทวนๆแล้วครับกำลังดังไฟแล้วครับ จากดังไฟเผายังแล้วครับนี่แหละครับซุปเปอร์สตาร์คนดังแล้วครับ ดังไฟเผาไหม้แล้วครับ